สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UGphone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UGphone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UGphone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว GVIP ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเองนะครับตัว GVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UGphone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ อันนี้คือคอนเทนต์ด่วนแบบฉุกเฉินนะครับ เรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันนะครับคอนเทนต์ที่หลายคนอยากเห็น เริ่มจากการ reset ก่อนนะ เวลาจะสุ่มสัตว์เลี้ยงนะเพื่อนๆให้มาในหน้าอัปเกรดนะครับ ตรงนี้นะเอาผิดอัน มาที่หน้าอัปเกรดนะครับ แล้วมาตรง Pet Training นะครับ แล้วกดใส่สัตว์เลี้ยง ถ้าอยู่ในช่องเก็บของก็เลือกจากช่องเก็บของมาใส่ ถ้าอยู่ในตัวก็ในตัวมาใส่นะครับ แล้วเวลาเรากด untrain นะครับ เราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลย โดยเสียแค่ 3,000 gem แต่ถ้าสมมุติว่าอยากซื้อในตลาด เราสามารถ search คำว่า pet untrain crit ได้ แต่ว่าราคามันจะแพงนิดนึง ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะขายแพงกันไปถึงไหนนะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยNPC ขายถูกกว่านะครับที่ 3,000 gem อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มตอนลงดันนี่แหละ อาจจะ AFK บ้างสุ่มบ้างนะครับ มาครับ ครั้งที่หนึ่งในการสุ่มนะ ผมว่าทั้ง stream อะดูทรงแล้ว เพราะว่าลงดันไปด้วยนะครับ ไปครับ untrain ครั้งแรก ครั้งละ 2M นะเพื่อนๆ ในการสุ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ อันเนี้ยมาครึ่งทางแล้วไม่ work นะครับ ไม่ต้องไปฝืนเพิ่มอีก 6M นะ รีทิ้งไปเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย มาสี่นับสี่ห้าหกเจ็ดแปดลบไปสอง10ช่องนับได้แปดบ้าปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10แอม attack มาแล้ว โอ้โห จริงๆ อันนี้สวยนะ อันนี้สวยอยู่นะ จริงๆ ผมรู้ ผมเอาสองอันหลังนี่ผมเผื่อว่าแบบมันมาแบบสวยๆ ดูดิ ทั้ง cri ทั้ง attack นะครับ ถ้ามันมาแล้วมันไม่ work ตั้งแต่แรกอะ แนะนำให้รีทิ้งไปเลยนะครับอย่างเงี้ยคือรีทิ้งไปเลยนะ6ช่อง ไม่งั้นเดี๋ยวเปลืองเงินนะครับ1 2 3โอ้โห ไม่เห็นเอ้ยแอมอะขอลุ้นสักนิดนึงได้ไหมเอลเซโอ้โหกลัวไม่มีเงินใช้เหรอหรือยังไง ปึ๊บ เฮ้ยแม็กคีมาว่ะอึ๊บ ฮึบ ฮึบ คุณว่ามันมารูสุดท้ายไหม ไม่มา อยากเห็นแม็กคีรูแรกอะครับ2 3 4 2ชี้ ไอ้แค่2รูแรกนี่มันอะไรกันครับเนี่ย คือกลัวไม่มี2สล็อตใช้เหรอ มันก็จะแบบทำให้หินราคาขึ้นไปมากกว่านี้ได้อะแต่ตอนนี้คือหินไม่มีราคาเลยนะหินฟอสคอร์ ใช้แค่เงินอย่างเดียวนะครับ crit damage กัน rate กัน rate จริงๆกัน rate 3นี่ขายได้นะ โอ้โห จะ 100M เลยนะ ขอ max rate รูแรกบ้างได้ไหมพี่โอ้โห นี่คือรวม option ขยะนะครับ2ดูดเลือด โอ้โหดูด mana มาพร้อม ซุปเปอร์ดูดแบบ crit damage ดูดแบบซุปเปอร์ <laughs> หลายโอ้โทษไปช็อตอีกแล้วหลายพัน gem อยู่นะ ที่เสียไปมันไวเหมือนกันนะ โอ้โหดู โอ้โห คือไอ้ drop box นี่คือเอามาทำไมถามจริง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยที่ crit damage 2มาสวยแล้วนะ สีโคตรสวยอะดูดิ สีสวยจัดเลยอะ1 2 3 4เฮ้ยเฮ้ยมาวะมาวะ มาวะมาแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหขอโทษครับมือน้ำหน่อยกะว่าแบบจะเปิดทีเผลอเหมือนจานฟุกอะไรเงี้ย แบบว่าเปิดทีเผลอ เพชร training 1 2 3 4 5 6 7 8 แบท2ผมใช้แบท2เพราะว่า ผมเก็บแบท3ไว้ตีบอสตัวถัดไปนะครับ มันจะได้แบบว่าแปลงได้ต่อเนื่องนะ เดี๋ยวเอาแบท2มาเคลียร์มอนเฉยๆครับเดี๋ยวพอถึงแบท3ข้างหน้าก็เดี๋ยวใช้แบท3ตีบอสนะครับ1 2โอ้โหสีฟ้ามาอารามเลย เอ้ยถามจริง crit damage โอ้โห ต้องกดมุมไหนเนี่ย1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2สูตรไหนก็ไม่ work ว่ะ1 2 1 2เอ้ยสวยรูแรกสวยแล้วรูแรกสวยแล้วรูสอง คือยังไงไอ้เชี่ยโคตรสวย <laughs> มันสวยตรงไหนรู้ไหมแอม2ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดไอ้เหี้ยตัวละครนี้ดูดเลือด 3% อะ คือใครกลัวตายเวลาลงดันอะคุณดู นี่ ดูดเลือด3 เปอร์อะ <laughs> คุณไม่ต้องกลัวตายนะสัตว์เลี้ยงตัวนี้คือเลี้ยงอันเนี้ยดูด3 เปอร์บวก rune ไปอีก3 เปอร์6 เปอร์คุณไม่มีทางตายในการลงดันแบบดูดเลือดไม่ทันแล้วนะ เฮ้ยมาแล้วมีแววมีแววอุ้ย rate ด้วย เฮีย เราใช้ไปก่อนไหม เอ้ย เราใช้อันนี้กลับไปเหมือนเดิมไหม1 2ต้องกดมุมไหนอะ โอ้โห attack rate เฮ้ยมาว่ะ1 2 3 4 1 2 3 4 4อีกแค่รูเดียวเองพี่ให้ความหวังผมขนาดนั้นใช่ผมต้องการแค่ max 2นะ ผมก็อยากได้แค่ max 2ช่องนะครับ แต่ถ้าแบบมันไม่มา max 2แต่มันมา attack pure ๆอะ attack นั้นแน่นๆอะ crit damage แน่นๆอย่างเงี้ย ได้นะผมยอมนะเฮ้ย rate สวย เปิดรูแรกอย่างสวย รูที่2อย่างกาว เป็นไง skill XP 10 30ไปนะครับ เฮ้ยขอบคุณคุณวีด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ รัวไปไอ้นั่นก็รัวไป กดไลค์รอแล้วครับผมขอบคุณครับนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ผมรบกวนฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับสวัสดี250ท่านด้วยนะครับ ขอสัก100-200ไลค์นะเพื่อนๆ ไปครับปั๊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 บไม่สวย1 2ผมกดย้ำๆข้างหน้าดีกว่า ผมว่ามันมาแน่เอ้ย ทำไมกลัวไม่กระเด็นเหรอ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ1 2 3 4อีกแค่รูเดียวเองพี่ <laughs> รูเดียวเอง อีกรูเดียวก็ให้กันไม่ได้เหรอวะ คนกันเองทั้งนั้นเนี่ย1 2 3 4 5เอ้ยอาจจะไวไป1 2 3 4 5เอ้ยได้อยู่ เดี๋ยวขอลองเทสระบบก่อน ปึ๊บเอ้ยเอาว่า1 2 3 4 5เอ้ย1 2 3 4 5เอ้ย1 2 3 4 5เอ้ยไม่สวยละ2 3 4 5เปี้ยงเข้าไปที่เผลอเผลอเผลอ เป็นไงล่ะ3เผลอเอ้ยแต่ max rate มานะแต่ไม่สุดเนี่ยเผลอวิธีหนึ่งสอง โอ้โห เพื่อนๆ ผมว่ามัน แปลกๆแล้ว ลองอีกทีดิ ปึ๊บ อยากได้เลือด8ช่องอะครับ มาให้หน่อยได้ไหมเลือด8ช่องอะครับอยากลงวอลเลือดเป็น10 ล้านอะไรเงี้ย ถ้ารอกดบอส2ทีดันรอบหนึ่งเรากดได้กี่ครั้งเนี่ยเอ้ยแอมเอ้ยอันนี้สวยเนี่ยทำไมเล่นไป เชี่ย จริงๆอันนี้แม่งสวยอยู่นะ มีกัน rate 2มีแอมมีคิ มีกันคิ โอ้โห กดตามจังหวะ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1แล้วคลิก1ทีอย่างเงี้ยเหรอ อีกแค่รูเดียวเองอ่ะ1 1 2ยังไงนะ กดยังไงว่า1 2 1 2 3เนี่ย โอ้โห ตึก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 เอ้ย อีกรอบดิตึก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 เอ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยมาดิ พี่โอ้สูตรพี่โอเป็นสุดยอดว่ะตึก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 เนี่ยไอ้เหี้ย มาว่ะพี่โอ ของพี่โอเป็นของแท้ว่ะ max 2 amp 1 attack กับคินะครับมาครบ พอจบนะครับปิดโปรเจกต์นี้ ที่งบเท่าไหร่ไว้เนี่ยประมาณ 150,000 gem แล้วก็อีก 800M นะครับ กับ max rate 2โอ้ นั่นแหละนะครับใครอยากทำตามก็ไปลองดูได้นะครับนั่งเปิดเรื่อยๆใน stream นี่แหละสุ่มไปเรื่อยๆมั่วๆซั่วๆตอนนี้หมดไป 800M นะครับ 900M กับ 150,000 gem นะครับคุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่ดุลยพินิจของเพื่อนๆแล้วนะครับไปลองตามกันได้นะสูตรนี้1 2 1 2 3 1 2 1 2 1นะครับเป็นสูตรการเปิดที่พี่โอแม่งโคตรเท่ครับ อ่ะมีแถม amp แถมคีให้อีกต่างหากนะครับโอ้โหโคตรสวยแถม cri damage ให้อีก attack ให้อีกนะครับนี่ถ้ารีออกก็รีแค่รูนี้รูนี้รูนี้นะครับรีออกแค่4ช่องนะเท่ๆเลย โอ้โหโคตรสวย เฟี้ยวๆนะครับ max rate ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย ปาไป66แล้วนะครับโอ้นี่ยังมี rune อีก3เป็น69โอ้โห costume อีก2 72 71โคตรเฟี้ยวยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะใครที่อยากดูคอนเทนต์แบบนี้ใน stream ก็ฝากมาติดตามกันใน live stream ด้วยนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ